สวัสดีครับ ผมคิดว่าหลายคนนะครับก็น่าจะได้ยินเรื่องราวเกี่ยวข้องกับศาสตร์ชะลอวัย longevity มาจากหลายๆที่นะครับ แล้วก็แน่นอนครับคงจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันไป บางคนก็มีความสับสนว่าควรจะทำแบบไหนถึงจะดีที่สุด วันนี้ผมก็เลยอยากจะมาแบ่งปันเรื่องราวของตัวผมเองว่า ในเรื่องราวแบบนี้เนี่ยผมคิดยังไง แล้วก็ตัวผมเองอะทำอะไรยังไงเพื่อการชะลอวัยเพื่อเสริมสร้างสุขภาพร่างกายแล้วก็จิตใจให้มันดีเท่าที่จะเป็นไปได้ เดี๋ยวลองฟังกันดูนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวัน เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าที่ผมเล่าวันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ตัวผมทำเองเท่านั้นนะครับ อาจจะถูกไม่ถูกไม่ทราบเหมือนกัน แต่มันเป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ ก็แน่นอนครับว่าอาจจะมีหลายคนสงสัยนะฮะ เช่นผมขอเริ่มต้นจากการรับประทานอาหารก่อน เพราะว่าก็คงมีคนหลายคนสอบถามกันมามากมายนะฮะ ต้องบอกว่าตัวผมเนี่ย ไม่มีการจำกัดอาหารใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีบอกว่าอันนั้นห้ามกิน อันนี้ห้ามกิน อันนั้นไม่ดีกินไม่ได้นะครับ คาร์โบไฮเดรตกินเยอะไม่ได้ ขนมกินไม่ได้ ตัวผมเนี่ยกินทุกอย่างนะครับ ขนมกิน อาหาร ultra processed food กินหมด ไส้กรอกกินนะครับ ปิ้งย่างกินนะครับ ซอสต่างๆกินนะฮะ ของเค็มของหวาน แอลกอฮอล์ เอาหมดเลย ไม่มีอะไรที่ไม่กินนะครับ อาหารผมก็กินได้ทุกชนิดด้วยนะฮะ แต่เวลาที่ผมกินเนี่ย ผมก็จะมีการมองคร่าวๆนะครับว่าเฉลี่ยให้มันมีความสมดุล เช่นถ้าวันนี้เนี่ยผมกินของหวานเยอะแล้ว วันพรุ่งนี้ผมก็จะไม่กินมันนะฮะ ถ้าเกิดว่าวันนี้ได้แคลอรี่เยอะแล้ว พรุ่งนี้ก็จะต้องลดแคลอรี่ลงนะครับ วันนี้ไม่มีผัก วันพรุ่งนี้ต้องมีผักนะครับ ช่วงนี้ไม่กินปลา วันต่อไปต้องหาปลามากิน ก็จะพยายามสร้างความสมดุลในเรื่องพวกนี้ให้มันมากขึ้นนะครับ และแน่นอนครับ บางคนก็ถาม อ้าว แล้วอย่างนี้เนี่ยถ้าดูแลร่างกาย แล้วผมต้องกินโปรตีนไขมันคาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่ มีการกำหนดแคลอรี่ที่นับประจำวันไหม ผมคำนวณค่า total daily energy expenditure ของตัวเอง อย่างที่ผมเคยทำคลิปไปหรือเปล่า บอกเลยครับ ไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ ผมไม่ได้คำนวณ ที อี ดี อี ของตัวเองเลยนะครับ แล้วการรับประทานอาหารของผมเนี่ย ก็ไม่มีการแบ่งด้วยว่าจะต้องกินอะไร แค่ไหนอย่างไร กะกะเอาล้วนๆเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมจะไม่สามารถบอกได้ว่าผมกินวันละเท่าไหร่กันแน่ เพราะว่ามันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตามความรู้สึกแล้วก็ตามลักษณะอาหารที่กินนะครับ อันนี้คือเรื่องอาหารของผมอย่างนี้ล้วนๆเลยนะครับ แต่ก็อาจจะมีบางกรณีที่ผมจะมีการควบคุมอาหารเป็นพิเศษ เช่น ตอนที่ผมขึ้นเครื่องบิน หรือตอนที่ผมจะเดินทางแล้วมันต้องมีการเปลี่ยนเวลา ช่วงนั้นเนี่ยผมจะลดแคลอรี่ลงนะครับ เพราะการลดแคลอรี่สำหรับผมเนี่ยมันทำให้ร่างกายตื่นตัวได้ดีนะครับ แล้วก็ปรับเวลาได้ง่ายขึ้นนะครับ และเนี่ยผมแนะนำว่าทุกคนลองไปทำดูก็ได้ครับ สมมุติว่าคุณจำเป็นจะต้องนั่งเครื่องบินจากมุมหนึ่งของโลกไปอีกมุมหนึ่ง ซึ่งเวลามันต่างกันมากเนี่ย คุณลองลดปริมาณอาหารที่กินดู ลดแคลอรี่ลงดูนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยของหวานๆพวกนี้ ลดไปก่อนนะครับ มันจะทำให้คุณปรับเวลาได้ดีแล้วก็ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมก็ทำนะครับในบางเวลา แต่ก็แน่นอนครับบางทีเนี่ยผมก็เดินทางด้วยการขึ้นเครื่องบินที่มันมีอาหารอร่อยนะครับ ก็ ไม่สนใจ เอ้ย เวลาไปปรับทีหลังแล้วกันวันนี้ขอกินก่อนก็มีนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ทีนี้แน่นอนครับ พอมีเรื่องราวของอาหารต่อมาก็เรื่องราวของอาหารเสริม ซึ่งก็มีหลายคนสอบถามผมเข้ามาว่าเออผมเนี่ยกินไหม เอเห็นออกออกมาแล้วก็ต่อต้านไม่เห็นด้วยกับอาหารเสริมทุกชนิดเลยนี่หว่า ต้องบอกครับว่าผมเนี่ยไม่ได้ต่อต้านอาหารเสริมนะครับ แต่ผมต้องบอกว่าคุณต้องรู้ก่อนว่าคุณกินอาหารเสริมเนี่ยกินไปทำไม นะครับ แล้วกินมันกินอย่างไรกินแล้วได้อะไรขึ้นมา ตัวผมเองก็กินอาหารเสริมครับ ผมลองมาแล้วหลายอย่างมากนะครับ หลายอย่างมากๆ แล้วก็มีการวัดผลของตัวเองว่าเฮ้ยกินแล้วมันได้ผลอย่างที่เราได้ยินมาหรือเราไปศึกษาเพิ่มเติมเองหรือไม่อย่างไร นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมต้องบอกว่า ผมเนี่ยทดลองอาหารเสริมมาหลายอย่าง เช่น resveratrol เอ็น เอ็ม เอ็น เอ็น อาร์ fisetin apigenin spermidine นะครับ พี คิว คิว มีอะไรกัน fish oil omega ทรีนะครับ omega ทรีแต่ละแบบนะ แมกนีเซียม zinc คือเต็มไปหมดอะผมลองมาหมดทุกอย่างแหละนะครับ แต่ผมก็ดูด้วยว่าสุดท้ายแล้วมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหมนะครับ โค คิว เท็น อะไรอย่างนี้ผมก็กิน astaxanthin ผมก็กินอ่ะลองมาหมดแล้วนะฮะ แต่พอสุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกาย ผมก็ค่อยๆหยุดมันไปทีละอย่างนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยก็กินเฉพาะสิ่งที่ตัวเองขาดจริงๆ ถ้าถามผมนะครับสิ่งที่กินเป็นประจำแน่ๆก็คือวิตามินดี ทำไมผมถึงกินวิตามินดี ก็เพราะว่าผมไปตรวจแล้วมันได้ค่าที่มันต่ำไงครับ แล้วเวลาที่มาอยู่ที่อเมริกาเนี่ยโอกาสได้เจอแสงแดดมันน้อยนะฮะ สมัยที่ผมยังทำงานอยู่เนี่ย ก็ตื่นเช้ามาพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยนะครับทำงานอยู่ในโรงพยาบาล มันก็ไม่ได้เจอแสงอาทิตย์ถูกไหมฮะ แล้วแถมใส่เสื้อแขนยาวอีก ออกมาข้างนอกอ้าวมันมืดแล้วอย่างเงี้ย มันวันๆก็ไม่ค่อยได้โดนแสงดังนั้นโอกาสขาดวิตามินดีของผมเนี่ยมันเยอะมากนะครับ ผมก็เลย ไปเจาะเลือดดูซิว่ามันต่ำแค่ไหน เพื่อที่จะปรับการกินวิตามินดีให้มันเหมาะสมกับค่าเลือดของผม แล้วผมก็กินอย่างนั้นมาตลอด ปัจจุบันเนี่ยผมกินวิตามินดีอยู่ที่ ห้าพัน international unit ต่อวันนะครับ แล้วก็ไปเจาะเลือดซ้ำแล้ว ปรากฏว่าได้ค่าเลือดที่มันเหมาะสม ไม่ได้สูงไม่ได้ต่ำเกินไปนะครับสำหรับผมเนี่ย ที่ผมต้องการก็คืออยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบถึงหกสิบ นะ ค่าเลือดวิตามินดีเนี่ยผมก็เลยจะโอเคกินขนาดนี้ไม่มีปัญหาแล้วมันได้ค่าที่ต้องการก็กินแบบนี้นะครับ วิตามิน เค ทู ถามว่าผมกินไหมกินครับ ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเชิงในทางปฏิบัติก็ตามนะครับ แต่ว่าในทางด้านของเอ่อผลของมันเนี่ยผมมองอย่างนี้ ข้อแรกนะ ผมไม่มีข้อห้ามในการกินวิตามิน เค นะครับ คือมีปัญหาเรื่องของการกินยาสลายลิ่มเลือดวาฟารินอยู่ผมก็ไม่ได้กินนะครับ แล้วผลข้างเคียงมันก็ไม่ได้ค่อยมีอะไรนะ ราคาของมันก็ถูก แล้วบางทีมันก็มากับวิตามินดีด้วย มันก็ง่ายดี ก็กินไปด้วยกัน เผื่อว่ามันอาจจะช่วยลดแคลเซียมในหลอดเลือดอะไรได้บ้าง เผื่อนะ แต่ผมก็ไม่ได้กะว่ามันจะทำอะไรได้มากกว่านั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อมันราคาถูกนะครับ มันมาคู่กับวิตามินดีพร้อมกันในอาหารเสริมเม็ดเดียวได้ ผมก็กินแบบนั้น มันก็ง่ายดีนะครับ ต่อมา แมกนีเซียม แมกนีเซียมตัวนี้ผมก็จะกินค่อนข้างที่จะบ่อยเหมือนกัน เพราะว่าถ้า คุณมาดูเนี่ยผมออกกำลังกายทุกวันนะครับ แล้วแต่ละครั้งที่ออกกำลังกายเนี่ยจะค่อนข้างหนักพอสมควรนะฮะ ผมก็สังเกตตัวเองว่า เอ๊ะ ในช่วงไหนที่เราดื่มน้ำทานเกลือแร่ไม่พอหรือขาดแมกนีเซียม หรือเรากินมันน้อยลงไปเนี่ยนะฮะ มันจะมีปัญหาเรื่องของการเกิดตะคริวขึ้นได้ง่าย แล้วก็บางทีมันก็ล้าได้ง่าย ผมก็เลยลอง เออ ถ้าอย่างนั้นลองแมกนีเซียมดู ปรากฏว่า เออ ตะคริวมันก็ไม่เป็นอีกเลยนะครับ แล้วก็กำลังกล้ามเนื้อก็ดี อย่างนั้นก็กินมันต่อไปนะฮะ ผมก็กินมาเรื่อยๆ กินตัวแมกนีเซียมไกลซิเนต หรือบางทีก็เป็นแมกนีเซียมออกไซด์ ถามว่าผมกินเท่าไหร่นะครับ ผมก็รู้ว่าแมกนีเซียมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฟอร์มไหน มันก็มีโอกาสที่จะทำให้ท้องเสียได้นะครับ ผมก็เริ่มเลยครับ หนึ่งเม็ดก่อน ผมไม่สนใจว่ามันเท่าไหร่ยังไงนะฮะ เพราะว่าผมจะเริ่มน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เวลาที่ซื้อมา ก็เม็ดหนึ่งก่อน อ่า เม็ดหนึ่งไม่มีปัญหาเรื่องการถ่ายท้อง ก็โอเค ถ้างั้นน่าจะลองสองเม็ดนะ เออ ผมก็รู้ตัวว่าตัวเองไม่ได้มีข้อห้ามในการใช้แมกนีเซียม เช่นโรคไตก็ไม่ได้เป็นนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีโรคของ myasthenia gravis หรือโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับ ผมก็ไม่มีปัญหา ดังนั้นก็กินได้ ผมก็เลือกกินนะฮะ กินเวลาไหน ผมก็มักจะกินตอนเช้า เพราะเดี๋ยวนี้ออกกำลังกายตอนเช้า กินเสร็จปุ๊บก็ดี ได้ไปออกกำลังกายเลยนะครับ แต่ถ้าช่วงไหนออกกำลังกายตอนอื่น ผมก็ไปกินตอนอื่นนะครับ เพราะว่าผมอยากจะให้กินในเวลาที่มันเอาไปใช้ได้ง่ายที่สุด สำหรับบางคนที่กินเพื่ออยากจะให้นอนหลับก็โอ้ก็ไปลองกินตอนใกล้เวลานอน อันนี้ก็จะช่วยได้นะครับ ดังนั้นผมก็จะปรับเปลี่ยนการกินตามแต่การออกกำลังกายของตัวเอง ซึ่งมันก็อาจจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆได้นะฮะ อีกอย่างหนึ่งซึ่งผมกินค่อนข้างบ่อยก็คือโอเมก้าสาม ซึ่งต้องบอกงี้ครับว่า เวลาผมกินโอเมก้าสามเนี่ยวิธีเลือกของผมนะอาจจะไม่เหมือนกับคนอื่น ผมจะดูค่า อี พี เอ บวก ดี เอช เอ ให้มันได้เกิน หนึ่งพัน มิลลิกรัม นะครับต่อหนึ่ง serving แล้วผมก็ไปหาเจอยี่ห้อที่ มันมีแบบเนี้ยเกิน หนึ่งพัน มิลลิกรัมในเม็ดเดียวนะครับ ปกติ Fish Oil ที่กินกันเนี่ย มันมักจะต้องกินให้ได้สองเม็ดเพื่อให้ได้สารอย่างที่เราต้องการนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าไปหาจนได้ว่าเออมันมียี่ห้อที่แบบมันมีอยู่เม็ดเดียวอ่ะง่ายดีก็ไม่ต้องกินมันหลายเม็ดนะครับ ผมก็ทำแบบนั้นมาเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ สำหรับผมซึ่งศึกษาเรื่องของโอเมก้าสามพอสมควร แล้วก็ออกกำลังกายมากพอสมควร ผมก็ดูซิว่า เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ผมอาจจะเพิ่มขนาดโอเมก้าสามเพื่อที่จะทำให้กล้ามเนื้อมันมีความแข็งแกร่ง แล้วก็พัฒนาได้เร็วขึ้นไหม ผมก็เออลองแบบนั้นนะครับ คือผมจะกิน fish oil นะครับ ถ้าวันไหนที่ไม่ได้กินปลานะ ก็จะกินโอเมก้าสามเฉลี่ยประมาณสัก สี่ กรัมต่อวัน ซึ่งถือว่าเยอะมาก บางทีก็ ห้า กรัมด้วยนะครับ คือพูดง่าย ห้า เม็ดอะแต่ถ้าเกิดเป็นยี่ห้อที่ค่า อี พี เอ ดี เอช เอ มันไม่ถึงเนี่ย บางคนก็อาจจะต้องกิน สิบ เม็ด ซึ่งมันก็เยอะเกินไปนะครับ แต่แน่นอนครับผมก็ทราบดีว่าการกินเยอะขนาดนี้เนี่ย บางทีมันอาจจะทำให้ไขมัน แอล ดี แอล ของเราสูงได้ ซึ่งผมก็ไปตรวจครับ มันสูงหรือเปล่า ก็ปรากฏว่า เออ ถ้าช่วงไหนไม่ออกกำลังกายแล้วกินเข้าไปแบบนั้นอะสูง สูงจริงเลยอะนะฮะ แต่พอออกกำลังกายดีๆ เอ๊ะ มันก็ลงไปเอง อย่างนั้นก็แปลว่าเรากินได้นะครับ ผมก็กินแบบนั้น ดังนั้นของผมเนี่ยเวลาทำอะไรจะมีการวัดผลเสมอว่า เฮ้ย กินแล้วมันโอเคไหม ร่างกายตัวเองดีไหมนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมีอาหารเสริมกินอยู่ประมาณนี้ ที่เหลือก็จะเป็นพวกเวย์โปรตีน ครีเอทีนถามว่าผมกินไหม กินเหมือนกันผมกินทดลอง แต่สำหรับผมมันไม่ได้ผลอะไรนะครับ ไม่ได้ผลคืออะไร คือผมเคยเล่าไปแล้วว่าจริงๆเนี่ยมันจะมีคนที่ตอบสนองดีต่อครีเอทีนอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หมายความว่ากล้ามเนื้อของเขาเนี่ยครีเอทีนมันมันไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ดังนั้นเรากินเข้าไปเติมให้มันเต็มร้อยนะมันจะทำงานได้ดีขึ้นนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยผมไม่ได้รู้สึกว่ากินแล้วมันมีความแตกต่างกันนะครับ ก็คือกินแล้วไม่ได้มีความรู้สึกว่ากล้ามเนื้อเนี่ยมันฟู มันแข็งแรงแรงเยอะขึ้น คือกินไม่กินมันก็ไม่ต่างกันนะครับ ดังนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าเออไม่ได้จำเป็นจะต้องกินขนาดนั้นนะ แต่ตอนนี้ผมก็มาทดลองอย่างหนึ่ง เพราะว่ามันมีงานทดลองออกมาว่าถ้าเรากินครีเอทีนจากปกติที่เรากินทั่วไป ห้า กรัมนะ ถ้าเรากิน สิบ กรัมต่อวันนะครับ มันอาจจะสามารถช่วยทางด้านของระบบประสาทสมองของเราได้ ผมก็เลยทดลองกินมามาเนี่ย สิบ กรัมต่อวัน กินมาสักประมาณเดือนหนึ่งแล้ว ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมครับ ไม่เห็นต่างจากเดิมเลย ผมก็ไม่รู้สึกว่าตัวเองคิดเร็ว หรือหายเพลีย หรือมีความตื่นตัวอะไรมากกว่าปกตินะครับ ดังนั้นถ้าผมกินหมดกระปุก ผมก็คงจะไม่กินแล้วนะครับ เออ เพราะว่ามันไม่ได้ผลอะไรเลยสำหรับผมไม่ว่าจะเป็นด้านกล้ามเนื้อหรือด้านระบบประสาทนะครับสำหรับผมอะไรที่ไม่ได้ผล มันก็ไม่ควรจะเปลืองตังค์ที่ต้องไปหามันมากินนะฮะ อ่ะ นี่คืออาหารเสริมที่ผมเลือกกิน ทีนี้ถามว่าผมมีวิธีเลือกแบรนด์อะไรยังไง ผมต้องบอกก่อนว่าเหตุผลที่ผมไม่เคยแนะนำแบรนด์อะไรให้พวกคุณก็เพราะว่ามันผิดนะครับ ผิดหลักทางการแพทย์ที่ผมจะโฆษณาหรือแนะนำอาหารเสริมตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ผมทำได้แค่อาจจะมีการแปะลิงก์แล้วพวกคุณไปหาต่อเอง อันนั้นก็แล้วแต่พวกคุณละ แต่วิธีในการเลือกอาหารเสริมของผมเนี่ย มันคือ ผมจะพยายามที่จะ ดูแล้วก็ศึกษาว่ามีหน่วยงานอิสระมาตรวจสอบหรือไม่ตรวจสอบแล้วเจออะไรอยู่ในนั้นแค่ไหนนะครับถ้าบอกว่าแมกนีเซียมหนึ่งเม็ดมีกี่มิลลิกรัมมันตรวจสอบออกมาก็จะต้องได้เจอแมกนีเซียมเท่านั้นในหนึ่งเม็ดจริงๆนะครับไม่มีสารอะไรปนเปื้อนโลหะหนักสารยาฆ่าแมลงสารเคมีต่างๆไม่มีปนเปื้อนอ่ะมีการตรวจชัดเจนดูว่ามันมาจากล็อตไหนที่เขาตรวจนะครับแล้วที่สำคัญครับผมจะพยายาม เปลี่ยนล็อตไปเรื่อยๆนะครับเปลี่ยนยี่ห้อไปเรื่อยๆถ้าเกิดว่าผมขี้เกียจดูกรณีของคน third party หรือหน่วยงานอิสระที่มาตรวจสอบเนี่ยบางทีผมก็ขี้เกียจดูเหมือนกันนะครับขี้เกียจมันยุ่งยากอะทำไมต้องมานั่งหา ก็มีการใช้อีกแบบหนึ่งก็คือเปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนแบรนด์นะครับถามว่าเปลี่ยนแบรนด์ทำไม เพราะว่าการเปลี่ยนแบรนด์พวกนี้มันจะทำให้ เราพอรู้ว่าเออแบรนด์เนี้ยมันมีสารตัวนี้ปนเปื้อนนะครับส่วนหนึ่งอีกแบรนด์หนึ่งมันอาจจะมีสารอีกอย่างหนึ่งปนเปื้อนก็ได้มันทำให้ผมได้สารที่มันแตกต่างกันในการปนเปื้อนดังนั้น มันจะมีการเฉลี่ยสารที่ไม่เหมือนกันนะครับถึงแม้มันจะเป็นสารไม่ดีต่อร่างกายเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเฉลี่ยมันนะครับอ่ะวันเดือนนี้กินยี่ห้อหนึ่งได้สาร A มาซึ่งมันไม่ดีต่อร่างกายแต่พอไปเดือนต่อไปเราไม่มีสาร A แล้วเรามีสาร B ซึ่งมันมาจากอีกยี่ห้อหนึ่งมันก็เป็นการเฉลี่ยทำให้ได้รับอันตรายจากของพวกนี้ลดลงนะครับ แต่ก็มีบางกรณีเหมือนกันครับที่ เราต้องระวังเนื่องจากว่าอะไรรู้ไหมครับ ของพวกนี้บางทีมันผลิตมาจากโรงงานเดียวกันนั่นแหละเพียงแค่เพียงแค่มันเปลี่ยนยี่ห้อเท่านั้นเอง พอแบบนี้ปุ๊บเนี่ยคุณก็ได้ของเหมือนเดิมแล้วก็ได้สารปนเปื้อนตัวเดิมมานั่นแหละครับดังนั้นเนี่ยคุณต้องสืบให้ดีๆโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าที่เป็นเป็นจากประเทศไทยนะอาหารเสริมในประเทศไทยเนี่ยหลายครั้งมันก็ทำมาจากโรงงานเดียวกันนั่นแหละนะครับหรือไม่ก็โรงงานกลุ่มเดียวกันนั่นแหละดังนั้นโอกาสจะปนเปื้อนสิ่งเดียวกันมันก็ย่อมต้องมีแน่นอนนะฮะ ดังนั้นผมจะมีสิ่งที่เรียกว่าไซเคิลนะครับหมายความว่าบางทีเนี่ยผมจะไม่กินอาหารเสริมตัวนั้นเลยเป็นเดือนนะครับเช่นผมก็จะมีวิธีเดาเล่นๆอ่ะเรากินตัวนี้ สามเดือนแล้วเราจะเว้นเดือนหนึ่งหรือบางทีก็เดือนเว้นเดือนอันนี้เดือนหนึ่งเดือนหน้าจะไม่กินนะครับแต่ผมมักจะกินให้ได้สามเดือนก่อนเพราะว่าจะได้ผลประโยชน์จากสารตัวนั้นเต็มๆให้ชัวร์แล้วก็พักไปเดือนหนึ่งนะครับการพักเดือนหนึ่งเนี่ย ข้อแรกนะมันเพื่อที่จะตัดเอาสิ่งไม่ดีที่อาจจะปนเปื้อนออกไป ข้อที่สองเพื่อดูว่าร่างกายของตัวเองตอนที่ไม่มีสารชนิดนั้นอยู่ในร่างกายเลยมันรู้สึกยังไงมันเป็นยังไงกันแน่ผลเลือดต่างกันไหมนะครับแล้วตอนที่กลับมากินใหม่มันต่างกันไหมผมก็ใช้ตรงนี้ในการประเมินนะครับว่าตัวเองทำยังไงกับเรื่องอาหารเสริมนะ นี่ก็คือเรื่องราวอาหารทั้งหมด แล้วถามว่าผมทำ intermittent fasting อะไรไหมนะครับ ก็ intermittent fasting เนี่ยก็ต้องบอกว่า มันเริ่มจากการที่ผมทำโดยบังเอิญเวลาที่ผมทำงานอยู่เนี่ยนะฮะมันก็ บางทีเราก็ยุ่งก็กินไม่ทัน ตอนเช้าก็กินเวย์โปรตีนแล้วก็ไม่ได้กินอะไรทั้งวันไปกินอีกทีก็ตอนเย็นก็ถือว่าทำ intermittent fasting โดยที่ทำโดยบังเอิญนะฮะแต่ปัจจุบันถามว่าทำอะไรไหมนะฮะ ก็แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ในแต่ละช่วง ช่วงนี้เนี่ยผมจะออกกำลังกายช่วงเช้าเป็นพิเศษนะครับ ผมก็มักจะ กินเวย์โปรตีนตอนเช้า หลังจากนั้นเนี่ยก็จะออกกำลังกาย ออกกำลังกายเสร็จเนี่ยก็มากินอาหารมื้อเที่ยงนะครับ ซึ่งเป็นมื้อใหญ่ หลังจากนั้นผมจะไม่กินอะไรอีกเลย อาจจะมีขนมบ้าง ซึ่งเหตุผลที่มันทำแบบนั้นเนี่ย เพราะว่า เออ มันไม่กินแล้วมันไม่ได้หิวอะไร มันสบายท้องที่มันชินแล้ว ผมก็เลยไม่กินอะไรอีกเลยนะฮะ กินอย่างเดียวก็น้ำหรือขนมอะไรนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับ มันก็เลยกลายเป็นเหมือนทำ intermittent fasting ไปในตัว แล้วก็เป็นการควบคุมมื้ออาหารด้วย เพราะว่าถ้าผมอยากจะกินมื้อเที่ยง ผมก็กินให้มันเยอะๆเลย เพราะว่าชอบอะไรก็กินให้หมดเลย จะได้ไม่ต้องกินอีกยาวๆทั้งวัน ประหยัดแล้วก็สบายดีด้วย นั่นก็คือเรื่องราวในการเลือกมื้ออาหารที่ผมจะกินนะครับ แต่ถ้าผมกลับไปที่เมืองไทย มันก็จะเปลี่ยนอีกครับ เพราะว่า ผมอาจจะไม่ได้ออกกำลังกายในช่วงเช้า ผมอาจจะไปออกกำลังกายช่วงเย็นหรืออะไรก็ได้นะครับ ดังนั้นผมก็จะกิน อาหารเนี่ยบางทีก็เป็นสามมื้อ แทนที่จะเป็นมื้อเดียวหรือสองมื้อ ก็จะเป็นสามมื้อ เพราะว่าประเทศไทยอาหารมันอร่อย หาง่ายราคาถูกนะฮะ แต่ก็จะเหมือนเดิมครับ คือคอยระมัดระวังไม่ให้มีอาหารประเภทใดประเภทหนึ่งมากจนเกินไป ไม่ให้แคลอรี่มันสูงจนเกินไปนะฮะ เพื่อที่จะได้เฉลี่ยทั้งทั้งทั้งวันให้มันโอเคนะครับ อันนี้ก็คือพวกเรื่องราวเกี่ยวข้องกับอาหารที่ผมกินนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย สำหรับผมนะ อาหารผมจะกินให้สมดุลทั้งทางด้านโภชนาการ แล้วก็ทางด้านจิตใจด้วย จิตใจหมายความว่า ก็ในเมื่อเรารู้ว่าไอ้เนี่ยขนม ultra processed food มันไม่ดีต่อร่างกายนี่หว่าทำให้เกิดการอักเสบ ทำให้เรื่องของสมดุลของแบคทีเรียลำไส้มันมีปัญหาได้อ่ะดังนั้นเราก็ต้องทำไง เราก็ต้องไม่กินไม่จริงครับ อร่อยก็กินครับ แต่กินให้พอประมาณ ผมก็กินวันละครั้งสองครั้ง แล้วก็กินแล้วก็ไปออกกำลังกายเอาพลังงานออกพวกนั้น หรือบางทีผมก็เลือกกินของหวานนะครับ หลังจากที่ตัวเองออกกำลังกายมาเต็มที่ ถามว่าทำไม ก็เพราะว่าผมรู้ว่าหลังจากออกกำลังกายเนี่ย มันต้องสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาใหม่ ถ้าเกิดผมกินอะไรที่มันมีน้ำตาลเข้าไปเยอะตอนนั้นเนี่ย อย่างน้อยๆนะ มันก็ไปกระตุ้นอินซูลิน ซึ่งอินซูลินมันจะทำให้กล้ามเนื้อมันเจริญเติบโต ก็กระตุ้นมันในเวลาที่มันเจริญเติบโต ก็ดีสิ ถูกไหมฮะ แล้วเราก็ชดเชยพลังงานที่เราเสียไป แต่อย่าไปกินจนมันเกินพลังงานที่เราเสียไปก็พอนะครับ ไม่งั้นก็เหมือนกับเราไม่ได้ไม่ได้ใช้พลังงานไปเลยนะเรากินก็เอาเกินแล้ว ถูกไหมครับ ดังนั้นผมก็จะกินตามที่ตัวเองต้องการเท่านั้นเองนะครับ นั่นก็เป็นสิ่งที่สำคัญ อีกเรื่องนึงคือเรื่องของโปรไบโอติก ถามว่าผมกินหรือเปล่า กินบ้างครับ แต่ก็ไม่สม่ำเสมอไม่ได้ตลอดเวลานะครับ ถ้าช่วงไหนที่ อ่ามันมีเวลาผมไปซื้อเวย์โปรตีนเนี่ย ผมจะซื้อเวย์โปรตีนอยู่สองประเภท ประเภทแรกคือเวย์ธรรมดา ประเภทที่สองคือเป็น plant based โปรตีนนะครับ โปรตีนจากพืช ซึ่งผมก็มักจะกินสลับกันอีกแล้วนะฮะ ถ้าเวย์โปรตีนธรรมดาเนี่ย ก็แน่นอนว่าเออเราได้โปรตีนพลังงานที่มันเต็มๆนะครับ ได้โปรตีนที่มันมีกรดอะมิโนจำเป็นทุกอย่างครบเซตหมดหมดเลยนะฮะ แล้วก็จะเป็นโปรตีนที่มันไม่จำเป็นต้องกินเยอะ มันก็ได้ปริมาณโปรตีนที่เพียงพอนะฮะ แล้วถามว่าเวย์โปรตีนผมเลือกยังไง คือผมอ่ะก็เลือกยี่ห้อที่มันขายอยู่ใน Costco ของอเมริกานี่แหละครับ อะไรที่มันราคาถูกสุดคุ้มสุดก็เอาอันนั้นแหละ ผมไม่ได้สนใจด้วยอ่ะไม่มีน้ำตาลหรือเปล่า มีสารแต่งกลิ่นแต่งสีหรือเปล่า คือแบบ ถ้าคุณจะเลี่ยงนะ ให้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์คุณก็เลี่ยงได้ แต่สำหรับผมผมรู้สึกว่า ผมไม่จำเป็นจะต้อง strict หรือว่าเข้มงวดกับตัวเองขนาดนั้น ดังนั้นอะไรก็ได้ ราคาถูกที่สุด เพราะว่าสิ่งที่ผมรู้อย่างหนึ่งนะ Costco เนี่ย เวลาถ้าใครมาอยู่อเมริกาแล้วได้เป็นสมาชิกแล้วได้ไปซื้อของข้างในก็จะเห็นเลยว่าของแต่ละอย่างที่มันคัดมาเนี่ย มันคัดดีๆทั้งนั้นเลย แล้วถ้าใครที่เคยทำบริษัทอะไรก็แล้วแต่ที่ Costco เนี่ยมีการไปคุยธุรกิจด้วยนะ เขาจะเป็นบริษัทที่เข้มงวดมากๆเกี่ยวข้องกับเรื่องคุณภาพสินค้าจะแบบจุกจิกวุ่นวายมากๆเลย ถ้าใครเคยทำงานกับเขาคงจะรู้ดี ซึ่งมันอาจจะลำบากสำหรับคนทำงานกับเขานะ แต่มันดีสำหรับผู้บริโภคอย่างผมเนี่ย ดังนั้นผมจะค่อนข้างแบบโอเค แล้วก็สบายใจที่จะซื้ออะไรก็ได้ที่มันราคาถูกในนั้น แล้วผมก็จะเปลี่ยนแบรนด์ไปเรื่อยๆด้วยนะครับ เพื่อให้ลองดูซิว่าแต่ละอย่างมันต่างกันยังไง ส่วนโปรตีนจากพืช ผมก็ซื้อจาก Costco เหมือนกันนั่นแหละครับ แล้วก็จะสังเกตได้ว่าปริมาณโปรตีนที่เราได้เข้าไปเนี่ย ถ้าจะให้เท่ากับโปรตีนเวย์ปกตินะ มันจะต้องกินในปริมาณที่เยอะกว่า เออ แล้วผมก็จะเลือกชนิดที่มันมีโปรไบโอติกอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะครับ หรือจะมีผักมีอะไรผสมอยู่นั้นอยู่แล้ว ผงผักอะไรอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะครับ ก็จะเอามากินทำนองนั้นนะฮะ จะทำให้ผมก็ได้โปรไบโอติกจากพวกนั้นเพิ่มเข้าไปด้วย ส่วนพรีไบโอติกผมก็ไม่ได้ไปหามากินครับ บางคนบอก เอ้ยต้องไปหาพวกเอ่อ sea moss gel ที่มันเป็นไฟเบอร์ หรือว่ามีสารวิตามินอะไรอย่างอื่นมากินไหมก็เราก็ได้อย่างอื่นอยู่แล้วนี่เราจะกินพวกนี้เพิ่มไปทำไมเสียเวลาราคาก็แพง ผมก็ไปกินอาหารทั่วไปธรรมดานี่แหละนะฮะ แล้วก็เสริมไฟเบอร์บางอย่างเข้าไป ผักผมก็เอามาแล้วก็กินเองนะครับ แค่นั้นเลยนะฮะ อย่างเงี้ยนะครับ อาหารอีกอย่างหนึ่งซึ่งผมกิน เออ คนถามว่าแล้วผมทำอาหารยังไงนะ ผมเนี่ยโชคดีที่เป็นคนกินอะไรง่ายมาก ไม่มีปัญหาอะไรเลย ดังนั้นมื้ออาหารของผมมันจะง่ายมากๆเลยตอนเที่ยงอย่างเช่น ผมก็จะเอาเนื้อหรือไม่ก็หมูหรือไม่ก็ปลา มีอยู่สามเมนูเนี่ย เนื้อหมู เนื้อสเต็ก เนื้อปลา อะไรก็ได้ แล้วก็เอามาปิ้ง แค่นั้นเลย ปิ้ง แล้วผมก็ไม่ใส่เลยด้วย น้ำมันก็ไม่ใส่ เกลือไม่ใส่ พริกไทยไม่ใส่ เครื่องปรุงไม่ใส่ ไม่ใส่อะไรเลย ปิ้งอย่างเดียว สุกแล้วก็กินเลยกับข้าวธรรมดา อ่าข้าวเอ้ยต้องกินกี่ทัพพีผมเนี่ยจะกินข้าวเยอะเวลากินเนี่ยก็ประมาณสองทัพพีเต็มๆไม่ใช่สองทัพพีเล็กๆสองทัพพีเต็มๆให้มันพูนๆน่ะคือจานอันนึงจานไซส์ปกติข้าวจะต้องค่อนข้างพูนจานแล้วก็กินกับไอ้เนื้อเมื่อกี้นะครับชิ้นหนึ่งหรืออาจจะชิ้นครึ่งนะครับประมาณนั้นแล้วก็ถ้าเครื่องปรุงผมจะกินอะไรก็จะกินพริกสดเลยพริกขี้หนูกับกระเทียมแล้วก็ผักที่ล้างแล้วก็กินไปเลย เนี่ยอาหารของผม ง่ายขนาดนี้ มันไม่ใช่เพราะว่าผมเนี่ยชอบทางด้านของสุขภาพเลยกินอาหารแบบนี้นะแต่เป็นเพราะว่าผมนี่ขี้เกียจทำอาหาร กินแบบนี้ง่ายที่สุด นะครับง่ายที่สุดก็เลยกิน ทำนองนี้นะครับแต่บางทีก็มีการใส่เครื่องปรุงบ้างเพราะว่าผมก็มีพวก พวกพริกเผานะฮะหรือ น้ำพริกต่างๆที่ไปซื้อมาจากแหล่ง ช้อปปิ้งที่นี่นะครับมันก็อร่อยดีก็มากินกับพวกนี้ได้เหมือนกันนะฮะหรือบางครั้งผมก็ทำ ซี่โครงหมูที่เป็นซี่โครงหมูบาร์บีคิวซึ่งแต่ก่อนเนี่ย ผมจะต้องเอามันมาต้มนะครับทาซอสบาร์บีคิวเอาเข้าเตาอบเอาออกมาทาแล้วเอาเข้าเตาอบสลับไปสลับมาตอนนี้มันเสียเวลาไม่ทำผมก็เลยมันต้มต้มเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ เอาออกมาข้างนอกแล้วเอาซอสบาร์บีคิวทาแล้วก็กินมันอย่างนั้นนั่นแหละนะครับ ถามว่าเฮ้ยอย่างนี้ก็กินโอ้โหซอสนี่มันโซเดียมเท่าไหร่กันน้ำตาลขนาดไหนกันไม่สนใจครับก็จะกินนะ นานๆทีเราก็ทำแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับเอาความง่ายเขาว่าผมก็กินแบบนี้นี่แหละดังนั้นเนี่ยผมจะเป็นคนที่กินอะไรง่ายมากไปร้านอะไรก็จะกินได้แต่จะมีอยู่ สองอย่างที่ผมจะไม่กินแน่ๆนะครับ อันแรกก็คือของที่รู้ว่ากินแล้วป่วยชัวร์ๆเช่น ถ้าผมไปแล้วเจอลาบก้อยลาบเลือดอย่างเงี้ยอันนี้ไม่เอาแน่ๆมันมีเชื้อโรคมันมีพวก อาจจะมีพยาธิมีอะไรอยู่ข้างในแน่ๆอันนี้ไม่กินชัวร์ๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ไม่กินแน่ๆคือตัวอะไรก็แล้วแต่ที่มันยังไม่ตายหรือว่า มันยังมีการขยับอยู่นะครับไม่ใช่เพราะว่าผมกลัวหรืออะไรมันนะสมัยก่อนผมก็กิน กุ้งเต้นตัวอะไรที่มันไม่ตายกินหมดนั่นแหละแต่วันหนึ่งเนี่ยผมรู้สึกว่า เอ๊ะเราก็ทำงานเป็นหมอเนาะ แล้วนี่คือเราไปฆ่ามันชัดๆเลยนี่นะถ้าเวลาไปร้านอาหารทะเลแล้วเขาให้เราเลือกปูเลือกปลาเนี่ยจะเอาตัวนั้นตัวนี้ผมก็จะไม่เอาผมก็จะเดินผ่านไปเลยแล้วบอกว่าเอออยากจะเอาตัวไหนก็เลือกมาแล้วกันนะครับเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเราไม่อยากจะไปกำหนดชีวิตของสัตว์ตัวใดตัวหนึ่งนะครับหรือถ้าไปกินอาหารญี่ปุ่นมันจะมีคนที่ชอบแบบแล่พวกกุ้งสดๆหรือบางทีไปร้านอาหารจีนปลาสดๆปลามันเพิ่งมันอยู่มันยังเต้นๆอยู่เลยอย่างเงี้ยแล้วเอามาให้เราดูว่ามันยังสดจริงๆนะมันเป็นแบบนั้นจริงๆอันนี้ก็คือไม่ต้องเอามาให้ดูคุณทำมาก่อนนะครับแล้วค่อยกินหรือบางคนเนี่ยผ่ากุ้งเสร็จปุ๊บกุ้งมันยังขยับโหนดแล้วเอามาวางไว้บนจานนะผมก็จะไม่กินนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าอืม รู้สึกไม่ดีเป็นการส่วนตัวนั้นก็จะไม่ค่อยอยากจะทำอะไรแบบนั้นนะฮะ อืม อันนี้ก็คือเรื่องราวของอาหารนะฮะ ดังนั้น ทั้งหมดเรื่องราวเกี่ยวข้องกับ longevity ที่เป็นเกี่ยวข้องกับอาหารของผมนะ ผมจะ กินอาหารง่ายที่สุดเลย มีการเฉลี่ยให้ได้โภชนาการที่โอเค มีการเฉลี่ยของหวานอาหารที่กินแล้วมันรู้สึกสบายใจ ให้มันโอเคกับพฤติกรรมแล้วก็การออกกำลังกายที่เราทำในแต่ละวันนะฮะ อันเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่ผมทำนะฮะ แล้วก็ทางด้านของอาหารเสริมกินบ้าง แล้วแต่ละช่วงก็จะไม่เหมือนกันด้วย แล้วแต่ความต้องการของร่างกาย แต่ทุกครั้งที่กินจะต้องมีเป้าหมายในการประเมินตัวเองนะครับ ก่อนและหลังว่ามันต่างกันยังไง วิธีเลือกก็อย่างที่เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วนะครับ ว่าผมเลือกของผมยังไงนะครับ ส่วนถ้าเป็นยี่ห้อผมจะแนะนำพวกคุณไม่ได้ เนื่องจากว่ามันมันผิดกฎของแพทยสภานะครับ แต่คุณจะไปทำอะไรตามอันนี้แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ว่าจะทำยังไง โปรตีนเสริมอะไรเสริมพวกนี้ก็ทำได้นะครับ อ่ะวันนี้ก็ยาวแล้วผมคิดว่าเดี๋ยวตอนต่อไปที่พูดเรื่องประสบการณ์ longevity ของตัวเองเนี่ยผมจะมาพูดในแง่มุมอื่นบ้างนะครับ วันนี้เล่าให้ฟังคร่าวๆประมาณเท่านี้ ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามเข้ามานะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ